สวัสดีครับ วันนี้ผมเนี่ย จะ แนะนำหน่อยครับ เพราะว่า มีแต่คนถามนู่นถามนี่ว่าเฮ้ยออกกำลัง ไปตั้งนานแล้วไม่พัฒนาสักที มันมาจากการที่ทำท่าที่ผิดฮะ ความผิดพลาดอะมันจะพาไป เห็นผลได้ช้า หรือจะไม่เห็นเลยจะบาดเจ็บซะด้วยซ้ำแต่วันนี้จะมาสอนการจัดระเบียบร่างกาย และการกระทำในท่าวิดพื้น คนมือใหม่อ่ะสมมติเอาเอาเริ่มต้นก่อน เข่าไว้ เข่าระวาง บางคนแบบ ขึ้นมาก็อย่างเงี้ยแล้วก็ อย่างเงี้ยฮะ หลังหลังเกตหลัง หลังจะงอ หลังจะแอน อันนี้ไม่ถูกนะฮะอาจจะบาดเจ็บได้ นะฮะดันเกตสะบักผมนะ อ่าโอเค อยู่ประมาณเนี้ยถ้า advance ขึ้นมาคนที่เฮ้ยอย่างเงี้ยมันเบาอ่ะฮะเพิ่มเติม เราจะทำดูมุมของผมนะมุมที่วางแขน อ่าประมาณนี้ปึ๊บ เห็นไหมฮะ ลงธรรมดาทั่วไปก็ได้ฮะไม่ต้องถึงขนาดว่า สะบัก โก่ง สะบักใน อย่างนี้ก็ได้ฮะหรือจะเป็น อย่างนี้ฮะโก่ง โอเค นะครับลอง ลองไปฝึกกันนะครับ ไม่ได้ยากทักทายสอบถามกันมาได้นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ ประมาณนี้ก่อนแล้วกันลองไป ทบทวนกันดูครับ บาย